มาลองดูวิธีการทำสมาธิง่ายๆอีกรูปแบบหนึ่งนะคะแค่การหายใจค่ะแค่เราหายใจเป็นนะคะคือมีทั้งลมหายใจเข้าและหายใจออกแบบมีระบบมีระเบียบนะคะเราก็จะเหมือนกับได้ทำสมาธิค่ะมัน ง่ายมากๆเลยค่ะนำบอกแบบนี้เลยดีกว่านะคะ ถ้าเรารู้ว่าการหายใจมันจะทำให้เราได้ทำสมาธินะคะ นั่นเหมือนกับว่าจริงๆแล้วตลอดเวลาของการใช้ชีวิตอยู่ในทั้งวันตั้งแต่เราตื่นนอนมาเนี่ยมันจะเหมือนกับเราได้ทำสมาธิทั้งวันเลยก็ว่าได้นะคะคราวนี้แต่เราจะเอาการหายใจของเราเนี่ยมาทำสมาธิได้ยังไงนะคะการหายใจของเราง่ายแสนจะง่ายค่ะเรามีแค่ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก เวลาที่เราหายใจเข้านะคะก็ให้เราระลึกถึงแค่ว่าเราหายใจเข้าแล้วเวลาที่เราหายใจออกเราก็แค่ระลึกถึงแค่ว่าเรากำลังหายใจออกแค่นี้ค่ะเหมือนการได้นั่งทำสมาธิแล้วการสมาธิ จริงๆแล้วในสายของหลวงพ่อชาท่านจะพูดเสมอว่าไม่ต้องใช้เวลาในการทำเลยค่ะเพราะว่าเราเนี่ยหายใจอยู่แล้วตลอดเวลาเราไม่ต้องใช้เวลาในการหายใจเพราะการหายใจเนี่ยเป็นระบบอัตโนมัติที่เรามีกันทุกคนอยู่แล้วนะคะ และทริคง่ายๆของการดูลมหายใจนะคะก็จะมีแบบที่นำจะอธิบายต่อไปนี้ค่ะนำใช้หลักการของหลวงพ่อชานะคะ หลวงพ่อชาบอกว่าเวลาที่เราหายใจเข้า สังเกตไหมคะลมมันจะเข้าตั้งแต่จมูกของเรา ผ่านคอผ่านหัวใจผ่านปอดลงมาที่ท้องแล้วตอนที่เราหายใจออกลมก็จะออกจากตั้งแต่ตัวท้องของเราเป็นส่วนแรก ผ่านหัวใจคอแล้วก็มายังจมูก การหายใจมีแค่นี้ค่ะเวลาที่เราหายใจเข้า จมูกหัวใจท้องเวลาที่เราหายใจออกดูแค่นี้เลยค่ะจากท้องขึ้นมาสู่ หัวใจ ขึ้นมาจมูกเพื่อลมออก ท่านให้เราตามดูลมหายใจระลึกรู้ของการเดินการไหลเวียนของการหายใจเพียงแค่นี้ค่ะเข้า แล้วก็ลงมาที่ท้องแล้วตอนออกก็ดันจากท้องเพื่อขึ้นมายัง หัวใจแล้วก็ผ่านมายังจมูกแล้วก็จบ นี่คือแค่การดูลมหายใจนะคะแล้วการดูลมหายใจแค่นี้ท่านหลวงพ่อชาก็บอกว่าแค่นี้แหละค่ะก็ถือเป็นการทำสมาธิง่ายๆของเรานะคะวิธีการฝึกเริ่มแรกถ้าเราก็ยังบอกว่าเฮ้ยฉันไม่มีเวลาไปนั่งสมาธิที่ไหนอย่างไรนะคะไกลๆหรือไปตามวัดวัดอยู่ที่นี่ค่ะอยู่ที่ตัวเราเองค่ะเราสามารถทำได้ตลอดเวลาเราสามารถทำได้จากการใช้ลมหายใจของเราวิธีการง่ายๆและใกล้ตัวใกล้ใจติดตัวติดใจเพราะว่าอยู่ที่จมูกเรานี่เองค่ะดู สมาธิง่ายๆนะคะจากการดูลมหายใจของเรากันและวิธีนี้จริงๆสามารถทำได้ที่ไหนก็ได้อย่างเช่นนำมีเวลาจอดรถก่อนลงไปออกกำลังกายสัก5หรือ10นาทีนำก็ทำได้ต่อให้นำมีเวลาไม่ถึง5นาทีมีแค่1นาทีหรือ2นาทีนำก็ทำได้แบบในรูปแบบนี้นะคะเราลองทำกันดูค่ะมันง่ายมากๆแล้วก็ใกล้ตัวมากๆทำได้ในตลอดเวลาด้วยค่ะ